ว้าว วันนี้สองซุปเปอร์สตาร์นะฮะ น่ารักแสนรู้สายพันธุ์นี้อาจารย์แดนโชฟิน
ใช่แล้วค่ะฉลาดน่ารักค่ะมาแล้วมาแล้ว
เดี๋ยวเราแนะนำชื่อให้รู้จักว่าสองตัวนี้ชื่ออะไรบ้างเชิญครับ
First of all, I would like to introduce our superstar to you at the top.
ตัวแรกครับพบกับแจ็คสันและก็แบมแบม
แจ็คสัน and แบมแบมนะ
เอาละฮะน่ารักอย่างนี้เราให้จับมือกัน
ค่ะ
Everyone, please clap your hand along time to the music. Come on. ตาลีตาลี
跟着跟排走，各位。
โรงเรียนสาวให้วิมลอยู่ไหนช่วยปรบมือด้วยนะจ๊ะ บางกะปิด้วยครับ เสียงปรบมือมาหน่อย
รอเพื่อนด้วยรอเพื่อนด้วย เพื่อนบอกฝนตกแบบนี้เพลินเลยชอบเลยนะคะดีดาเลย ชื่นใจเลย เดี๋ยวให้โพสท่าโชว์ลีลาสวยๆทางด้านบนพร้อม get ready one two three posing pose show showing it from a busy hand.
ขอบคุณมากครับสำหรับท่านไหนที่ปรบมือรับกันหน่อยแล้วกันนะครับมาแล้วชิงเก้าเว่กูจางกูจา
ขอบคุณค่ะ
ง 谢谢
感谢各位。
ช่วงต่อไปพลาดไม่ได้ ลูกบอลใหญ่ๆแบบนี้ ที่เขาเรียกขอบอลหน่อยครับเป็นทีบอล
อ๋อ Okay, get ready, go. 请看，海豚冰球本冰冰 for go.
Wow. Everyone put your hands together. Oh, very good. รับหน่อย Please clap your hands.
ขอบคุณค่ะ
Thank you.
เชียร์กันไม่ไหวนะ
อ้าวเชิญเลยครับ
อยากได้เสียงปรบมือมาย้อนจังหวะเสียงเพลงค่ะ They are the name of save nature swimming backstroke backstroke stroke ฮึบฮึบแหวนแหวน
อากลับมาแล้วนะครับโลมาเป็นสัตว์เลี้ยงดูเลี้ยงลูกด้วยนมหายใจด้วยปอดมีความรู้สึกเหมือนกับเราทุกคน
ใช่
และความรู้สึกนี้ถ่ายทอดออกมา
โชว์ความแข็งแรงโชว์ their arm of strength
Yeah เป็นความแข็งแรงจากร่างกายของเขา
ใช่ค่ะ
ความแข็งแรงต่อไปอีกหนึ่งประเภท Three oh one two three four. Whoa, I I I know you like the Manchester United.
哦soccer 哦soccer，请看现在海豚皮球球队。OK, thank you, thank you，ขอบคุณค่ะ
Yeah. อ่ามาชุด二一
เฮ้ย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 
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เย้ว่าแล้ว เนื่องจากนะ เนื่องจากวันนี้ฝนตกแล้วผิวน้ำมันลายมองไม่ชัดแน่นอน
ได้ค่ะ ถูกต้อง แล้วค่ะแต่ว่าไม่เกินความพยายามความสามารถของซุปตาไปได้ค่ะจัดไปอีกรอบหนึ่ง
เออ
one two three come on
Yay! One more time.
ไทยหุนเที่ยวเชียนเชียนใจไหลอีเชี่ย
โอ้ย
ไปหมดแล้ว
เออเออ
เดี๋ยวว่าแต่โมโลมาพอไม่เห็นเราก็ไม่เห็นเหมือนกัน
请各位鼓掌鼓掌，
นั่งนั่งนั่ง
谢谢，น่ารักมาก
น่ารักค่ะ
เอาล่ะ
แปลว่าโลมาทั้งหมดเลยไปกันเลยโดดสูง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 ไทยเชิญโช
现在海豚高空跳高。
ได้เลยอีชื่อ
One more time. ไม่มีใครปรบมือให้เลย
สวยงาม โอ้ยขอบคุณค่ะน่ารักมาก Say hi to the dolphin. Not not there.
谢 谢谢谢。
谢谢谢谢。
Oh, this part, everyone, show your hand please. ยกมือขึ้นค่ะ
อ่า Don't forget to say hi to Robert. Say hi.
Yeah.
Warm up กับ opposite show.
All opposite show. อ่าขอช่างเสียงไม่กดเอฟเฟกต์ที่เป็นแสงนะครับ ตกใจฮะ
ไม่ไม่ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวธรรมชาติธรรมชาติ
อ๋อเหรอครับ
แหมแฟนนี่มันทางด้านบนค่ะ
เห็นแวบๆนี่ตัวย่อทันทีเลยนะ
โอ้โหหมอบต่ำหมอบต่ำเลย
โอเคฮะมาแล้ว เอาละชุดต่อไปเอาเลยครับผม
แบบไหนคะท่านผู้ชมคะพร้อมแล้วไปเลยค่ะดาราลาดีใจ
Everyone.
Hello Thailand
ว้าว很大很胖
อย่างใหญ่
最大的
最大ตัวใหญ่ตัวใหญ่เห็นมากนี่ไม่ได้เลยนะเคืองเลยนะ
ครับผม มีอีกเอายังเข้าได้เนาะ
มาไปชุดต่อไปกันค่ะท่านผู้ชมค่ะเตรียมตัวถ่ายรูปให้พร้อมชุดนี้
ครับผม
ลีลาความแข็งแรงของไฟป่าของลูกชาวไทยค่ะขอบคุณค่ะ
วันนี้เพื่อท่านผู้มีเกียรติทุกท่านทั้งพี่น้องชาวไทยและชาวต่างประเทศ
ค่ะไป
เอาไปดิ
ไปค่ะเตรียมตัวถ่ายรูปให้พร้อมเลย Stand by เยอะขึ้นมาเลย please action 请高兴请叫纪念各位 get ready one two three come on rock it
ว้าว
ชอบ
Everyone, are you happy? And happy, please give a big clap.
Thank you thank you ขอบคุณค่ะ ยังมีอีก
โอ้
ไปแบบใกล้ชิดทางด้านหน้าส่งรอยยิ้มแบบเห็นฟันดำกันเลย
Okay, ladies and gentlemen, please welcome lovely Dolphin.
ฮัลโหล
Oh my God.
ไปส่งรอยยิ้มให้ท่านผู้ชมเห็นกันแบบใกล้ชิดทางด้านหน้าค่ะอ่าอาจจะซุกซนนิดนึงท่านผู้ชมค่ะเหมือนน้องๆหนูๆสามขวบสี่ขวบนะคะกำลังเป็นตัวของตัวเองเลยฮัลโหล
นี่เลยครับ
Don't make you smile. อย่าลืมยิ้มกลับมาด้วยนะคะ
ครับผม
แบกรอยยิ้มกลับมาด้วยนะจ๊ะน้องโลมา Wait a moment, please, everyone. Please remain on your seat. The show is not over. The show is not finished yet.
Yes. โอเคเอาละฮะกลับมานะครับ
Wait a moment, please.
พวกเขาเหล่านี้เป็นตัวแทนนะฮะโลมาพันธุ์เล็กหรือ